สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม ห่างหายไป เกือบสิบวันนะครับเพราะว่าติดภารกิจงานขาวดำคุณแม่ของตาเล็กสวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับผม คุณยายเสียเมื่อวันพฤหัส ที่ ยี่สิบ กว่าๆนะครับเดือนเดือนที่แล้วนะครับก็ประมาณเกือบสิบกว่าวันแล้วนะครับ ก็เลย วันนี้ ที่บ้านเองก็ โดนวิกฤตเหมือนกันนะครับผม แฟนก็โดนกักตัวนะครับผมเองก็ต้อง อยู่ห่างๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาให้ดู บรรยากาศรอบๆขนำผมแล้วกันนะครับ นี่ก็ จัดแจงโน่นนี่นั่นนะครับก็ เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คงจะ เสร็จ สมบูรณ์นะครับวันนี้ก็ ทำเอาหวายพวนมา กั้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็นี่นะครับให้ดูต้นไม้ ก็สั่งอิฐบล็อกมานะครับ แล้วก็รองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นชั้นเป็นชั้นก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าเทพื้นเสร็จ ก็จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนคุณยายคุณแม่ของตาเล็กเสียผมเองก็เอา หินในคลองมานะครับนี่มา ถม รอบๆบริเวณนะครับ เพราะว่า เวลาฝนตกนะครับน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงนี้มันก็เลยแฉะหน่อยนะครับ เทพื้นก็ หลายกระสอบอยู่เหมือนกันนะครับหลายกระสอบอยู่ เมื่อก่อนนี้เอาง่ายมากเลยนะครับ แต่ว่า พอน้ำป่ามาช่วงนั้นนะครับมันก็เลยพัดหินไป นะครับ ต้องใช้ กะลาขุดนะครับหรือว่าพรก นะครับนี่ ยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้ก็ยังขาด เตานะครับ ปิ้งย่างเตาหุงข้าวเตา ทำอะไรนะครับ ก็ทำที่วางเครื่องปรุงนะครับผม อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องแขวนไว้ตลอด <laughs> เดี๋ยวให้ดูรอบๆขนำแล้วกันนะครับ อันนี้ปุ๋ยก็ยังใส่ยางไม่หมดเลยนะครับยังเหลืออีกหนึ่งกระสอบ นะครับนี่พื้น นะครับจากเมื่อ คลิป ที่แล้วนะครับที่ได้อัปเดตให้พี่น้องของเพื่อนได้ดูกันนะครับก็ยังไม่ได้เทพื้นนะครับอันนี้เทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ใช้วัสดุเท่าที่เรามีอยู่ข้างๆบ้านนะครับในสวน นี่ เสน่ห์จันทร์ อันนี้ size big ทั้งนั้นเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์สายพันธุ์เขาศก แต่ที่นั่นคือให้ดูพื้นเห็นไหมครับนี่ เท เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ตัดหญ้านะครับ บริเวณสนามหลังบ้านพอดีมีแดด นะครับนี่หลังหลังบ้านนะครับผม ให้ให้ดูนะครับให้ดู ข้างๆนะครับนี่เห็นไหมครับขนำ นี่ถ้าว่าใช้ ซื้อวัสดุ นะครับก็คงจะหลายตังค์อยู่นะครับแต่ว่าผมใช้ กระเบื้อง ที่มีอยู่นะครับกระเบื้องจากขนำจากบ้านหลังเก่านะครับ แล้วเหลือที่ น้ำพาไปสามสิบสองแผ่นนะครับก็เลยเนี่ยเหลือที่อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือไม่ได้เอาไปทำขนำในช่วงนั้นนะครับ ที่น้ำท่วมไปก็ เละตุ้มเป้หมดเลยนะครับใช้ไม่ได้นะครับนี่ก็ บริเวณรอบขนำนะครับ นอนได้แล้วครับมุ้งก็มีเป็นที่เรียบร้อย นะครับมุม ที่ทำการคนเฝ้าสวนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้โควิดมาแรงมาก นะครับ เป็นแล้วก็บอกว่าหายเร็วแต่ว่ามันเสียเวลาตรงที่เรากักตัว นะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ผมเองก็ ต้องอยู่รอดปลอดภัยนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ตรวจแต่ว่ามันอยู่ใกล้ กับคนที่เขา เป็นแล้วนะครับก็เลยต้องระมัดระวังด้วยนะครับระวังตัวเอง นะครับเดี๋ยววันสองวันก็คงจะต้องไป อนามัยนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไป เช็คไปอะไรนะครับเพื่อความสบายใจแล้วก็เป็นการรับผิดชอบสังคมแล้วก็ตัวเองด้วย นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูนะครับว่า ขนำผมนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับที่ ส่งข้อความมาถามไถ่ นะครับ แล้วก็ ส่งข้อความแสดงความเสียใจมากับคุณแม่ของตาเล็กนะครับคุณยายลิ้ม ผมเองก็เคยทำคลิปในช่วงนั้นนะครับอีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่วันก็คงจะต้อง ไปถ่ายคลิปนะครับที่สวนพอเพียงเลี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับของตาเล็กนะครับ ช่วงนี้ให้แกหายหน่อยๆนะครับเพราะว่างาน เหนื่อยนะครับเหนื่อย ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกคน ขอบคุณและสวัสดีครับ